ได้โอเค สร้างสร้าง คราวนี้พี่น่าจะเริ่มอ่านของแท้ละ น่าจะเริ่มอ่านไปแล้วล่ะ เข้ามา
ห้องคืออะไรไอ
เอ อาร์ ที
ไออาร์พีใช่ไหมห้องที่เท่าไหร่
ห้องที่ สามสิบห้า
สามสิบห้าไม่เจอสามสิบสี่ มีแต่สามสิบ
ฮิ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 
อ่ะอันนี้คุณลูกซองให้พี่ยืมหน่อยดิ
ฮะ
พี่ไม่มีปืนลูกซองแล้ว
เออเดี๋ยวพี่เอาให้
วัดอะไร
เริ่ม เรามองเห็นไหมหนอ
เอาอันเลือกคุณลูกซองนะ ไม่อยากได้ปืนลูกซอง ไม่มีไม่เศร้า
รอก่อนพี่ยัง เออ อาละเว้ย เยี่ยม ใช้โปรแกรมนี้ไม่ค่อยจะแหลกเท่าไหร่นะ
เอ๊ะไม่ได้อ่ะ อัดไปด้วย
อัด ซี อาร์ รออะไรล่ะ อุตส่าห์มีช่องเป็นของตัวเองแล้วก็อัดซะ น้องผมมีช่องแล้วนะครับ น้องผมที่ช่องว่า R Gamer นะครับ ก็ฝากไปกดติดตามช่องของน้องเขา ด้วยนะครับ เพราะว่าน้องเขามันกาก <laughs> เอ้ยอาช่วยด้วย help me help me อย่า อย่า อย่าละ อย่า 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 ข้าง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 อาข้างข้าง เสียใจ เฮ้อ เราบอกให้นี่นะ กระสุนกระสุนโถเฮ้ยห้าสุนไม่หมดนะ ตายพวกมึงอะตาย ยิง sniper ให้มันแม่นๆหน่อยดิอ่ะ
นี่ไงแม่เลย อะไรอ่ะ เอ้า
อึ๊บ โอเค เอ้ย เคียวเคียว อย่า อย่านะ อย่านะ ไหน ไอ้นั่น ไอ้นั่น ไอ้นั่นอยู่ไหน มานี่ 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 อย่าพึ่งนี่น้อง อย่านี่น้องชาย เรียบร้อย โอ้ยโอ้โหตายแม่งเอ้ย แหมตายครั้งแรก คงไม่แปลกหรอก ต่อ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 เออเออเออ
มาเปลี่ยนซองนะ
อยากได้ลูกซองเหรอ
เร็วๆเนี่ยมานั่ง sniper หน่อย
เดี๋ยวพี่เอาให้เดี๋ยวพี่เอาให้แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาระเบิดปาใส่ตัวดิ ระเบิดปาใส่ตัว
ยิงฆ่าเลยยิงฆ่าอ้าว เอออายิงตายหมดอย่างงี้พี่ฆ่าตัวตายเองก็ได้
ต้องตายเอง
ตูมลาก่อนโลก
เปลี่ยนลูกซองด้วย
อยากได้ลูกซองอาต้องเป็น sniper เด้อ ไหนอามานี่มา
นี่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 
เอาไปเอาไป มาดิเออนี่แหละเยี่ยม ไหนใคร เฮ้ยอ้าโอ้โหแม่งเอ้ย แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะพี่ <laughs> สี่สิบคิวแล้วเว้ย พี่ฆ่าได้สิบเก้าเองอ่าได้ยี่สิบเอ็ดอันนี้โอ้ my god พี่ว่าใช้ sniper ดีกว่านะ อย่าขยับกันสิจ๊ะ ออกมาสิวะ ฮะ ไอ้บุคคลนั่นน่ะ <laughs> อืมโอ้โหยอดยิงเออ เป็นการยิงที่แม่นยำและชาวบอยสุดๆ <laughs> เอาอาไปแล้ว มาเปลี่ยนปืนลูกซองกับพี่นี่
พี่ยิงได้สามสิบ
ไหนอาอยู่ไหน
แป๊บนึง
เร็ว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 ดิ
มาเนี่ย
ไหนอะอยู่ไหน
ไอ้เนี่ยข้างหลัง
เอาไป เยี่ยม ไหนวะอันนี้วะ ระวังข้างๆด้วยเด้อ
ตาย
ตายแกโถ่ รอพี่ตายอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ตาย พี่แม่นหวานมาก
เรียบร้อย เชียงเหรอจ๊ะให้ชุบ สวัสดีชาวโลก สวัสดีป้า ยิงก็ไม่โดนโถ่เอ้ย เอ้ยอย่าอย่า ระเบิดโอ้ยนั่นไงว่าแล้วมีระเบิด ใครปาระเบิดเหรอ ไอ้สองคนนั้นข้างๆอ่ะเออไม่ไปดูมั่งอ่ะนะเอาเอาอันนี้ไปลูกซอง อ่า
เร็ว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 
เอาไปสิ ไหนอะ sniper พี่อะเอ้ยอย่าอย่าพึ่งเลยน้อง นั่นแหละใช่เลย มานี่มามานี่มาเจ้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 า ไม่เห็นพี่ไม่เห็นเฮ้ยระเบิดโอ้โห
บอกแล้ว
อาปาไง
ไม่มันปลามามันปลาตั้งแต่นู้นเลย
อะไร อย่าสิ คือการควงที่ถูกต้อง แม่งเป็นไงท่านี่แหละควงที่ถูกต้อง
ตัว
พี่เปลี่ยนเป็น sniper ก่อนเด้อ
แล้วพี่อ่ะ
ถ้าเกิดอาตายเดี๋ยวพี่ค่อยเปลี่ยนใหม่ไง เอ้ย อาระวังนะ
โอ้โห
พี่น่าจะบอกตัวเองอ่างข้างข้างหลังข้างหลังอาข้างหลัง สองตัวเลยนะข้างหลังอะเอานี่มา
ดับเบิลคิวเลย
สองคนรวดเว้ย เป็นไงล่ะ การเล่นคราวนี้เป็นการเล่นที่เจ๋งกว่าของชาวแรนะฮะ เอออันแน่แน่อย่า เฮ้ยระเบิดนั่นไง พี่เจอระเบิดมากี่รอบแล้วเนี่ย กลายเป็นศพ พี่ไม่มีปืนช็อตกันให้อาเปลี่ยนหรอก ทำไมตัวนี้ไม่ยิงวะ ยิงสิวะรออะไรแล้วรอพ่อตัดริบบิ้นเหรอฮะไอควันไอคนข้างในควันนั่นน่ะ เมื่อไหร่จะออกมาฮะ คิดว่าไม่รู้เหรอฮะ ระเบิดควันจะช่วยอะไรได้ถามหน่อยดิ ฮะ ถ้าระเบิดควันช่วยอะไรไม่ได้มันก็จบเหอะ
ไปเลย
ตายเป็นไงล่ะยิงในควันพี่ก็ยิงได้โถ่เอ้ย แหม ตายทีเดียวนะ อ่ะยิงเลย <laughs> คนนี้มันขยับซ้าย ทีอย่างงี้ละ โอ้โหปืน
มาตายเลยทีเดียว
ปืนมันรัวมากอะ
ต้องระวัง
เฮ้ยเราคือปืนอะไรวะนะโคตรรัวเลย
มันก็คงจะสองด้าน ไม่ไหวแล้ว
แม่งเอ้ย
ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ไหวแล้ว
เริ่มขึ้นระดับไหนกันหมดแล้วเนี่ยพี่ขอแค่สองตัวขอแค่สองตัวจะทำ
โอ้โหขนาดเป็นขนาดเป็นรัวเนี่ย ยังไม่ได้เลย
ขยับอยู่นั่นแหละแต่ขยับไปเพื่ออะไรวะ
นั่นแหละ เรียบ
King Stopper อ่ะระวังนั่นแหละเยี่ยม
หลังจะเลง
ทีนี้จะตามมาก็ตามมาเหอะ ขยับอยู่ก็โดนบอกให้ อีหูอีดอก
อีดอก
<laughs> อีดอก
อีดอก
อีดอกนี่อีกแล้วเหรอ
วิ่ง
โอ้ชนะว่ะ
ไม่กินที่เลยเก้าสิบแล้ว
โอ้พี่แปดร้อยเองอ่ะพี่จะอัพไหมเนี่ยอัพไปถึง ขีดขีด
ถ้าพี่เล่นเยอะ
แหละ ให้ส่งจดหมายมาอีกอันเนี่ย โอ้เจ้า ปิด เริ่มสิครับรออะไร อีกตาหนึ่งแล้วค่อยจบคลิปเนาะอ่าเนาะ
อืม นานเกิน
พี่ขี้โกงตรงไหนอ่ะ อ่าข้างหน้า Come on Come on เลย Come on Come on โอ้โหพวกสองคนนั้นเหรอ มาที่มาที่เดินมาเดินมาเดินเข้ามา เดินเข้าไปในศาลา เดินเข้าอ่าข้างๆ คิดว่ามองไม่เห็นว่างั้นคิดว่ามองไม่เห็นว่างั้น อีกสามนัดอีกแค่สามนัดขอกระบาลหน่อยเหอะ ไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไหนออกมาก็โดดออกมาหาเตี่ย ว่าไง
อ่าไม่เหลือเลย
ปาระเบิดควันไปก็ไรประโยชน์นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่านะ อย่าไม่จะคิด แม้อ้าว อาโดน นึกว่าใครโดนสอย
เราไม่
อยู่ในควันที่มองไม่เห็นแต่เราก็มองเห็นได้ด้วย ชื่อมัน เอ้ยอยาอยาอยา เรียบร้อยโถย Come on ฮัลโหลระเบิดนั่นไงว่าแล้วหลบไม่ทันโอ้โหตูมตามเลยทีเดียวนะฮะ
ตุ้มตามตุ้มตาม
ว่าแล้วต้องมีระเบิดแน่นอน ไหนใครอีกมาตานี้ตาเดียวจบคลิปพอ
นี่ไปหนึ่งแม่เลย
พี่ยิงไปทำไมบนหัวมัน ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า นั่นแหละ เรียบร้อย เอาอีกไหม ต้องการลูกกระสุนไหม เอาลูกกระสุนไปเด็ก เชิญ sniper จะตรงนั้นนะใคร โถ่เอ้ย
ด้านข้าง
อ้า
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยว sniper ลูกกระสุนหมด โอเค ยืนอยู่จุดนี้นั้นไม่กลัวอะไรอีกต่อไปแล้ว
เปิดโปรแล้วถ้ากระสุน
กระสุนหมดเปิดโป้ เสียใจอยากคิดทำอะไรกันง่ายๆน้อง ไอ้พวกที่ยืนอยู่นิ่งๆอ่ะเออเฮ้อ เจอสนอปองเหมือนกัน อีดัก <laughs> จะอีดัก ต้องไปด้วยความกล้าหาญที่เรามี อย่าไปหยุดยั้งอีดอก เอ้ยโถโห
เดี๋ยวเว้ย
เต็มเต็ม
อีดอกเต็ม
เจอเต็มหน้าขนาดนี้ไม่ต้อง ยิงใส่ตูดเล็กน้อยเฮ้ยอ่ะโอ้โหโอ้โหปืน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 เดี๋ยวปืนมาจากไหน วลยีหวัดดีวลยี เอาแต่เขียวเอาแต่คิวดิเฮ้ยตัวเอง headshot สิ อย่างงี้ไม่ต้อง headshot แล้วอย่าเฮ้ยเอออย่าอย่านะอย่านะไอ้ sniper ตรงนั้นนะอย่านะ เอ้าโอ้โหเจอ sniper อีกแก sniper เจอ sniper เอ้ย รอรอเสร็จแล้วโอเคมาแล้ว come on please bitch fuck you bitch hello
ดอกไม้
it's me พี่ยิงตายไปแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอ้าอีกแล้ว ซอนอปอตัวไหนวะ เราจะไม่ไปไหนทั้งสิ้นนะฮะเราจะรออาร์ยิงให้หมดก่อนแล้วค่อย <laughs>
มันเก่งมาก
ไอ้คนอยู่ข้างหน้าเนี่ยแม่งขวาง อย่าเลยอย่าทำลุงเลยหลาน หลานอย่าทำลุงเลยเออ หลาน อย่าทำยายเลย ยายผู้ใส่หน้ากากไร้ซึ่งความ เดินอยู่นั่นแหละ
พี่พาไปศึกษาพาไป
เดินอยู่นั่นแหละเดินทำไมเดินทำไมเดินทำไม นั่นน่ะเล็งทำไมเฮ้ยระเบิด กูโดนอีกแล้ว เอ้ย มาแล้ว ตายซะมึง เปิดโป๊แม่งอ่ะ มามาสิเก่งนักเหรอฮะเก่งนักเหรอเก่งนักเหรอเก่งนักก็มาเก่ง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 เออ
เยี่ยม
โอ้
ปาระเบิดก่อนไป
Come on you know
ไม่เข้าใจเหรอ you know
เปิดโปแม่ง
กลับไปดูสกิลเก้งดีกว่า
จึบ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 มาแล้วฮัลโหล Hello it's me I is I is on the die the ตึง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  โอ้โห
อาร์ตข้าง
ข้างไหน
ทางนู้น
ใส่เจียนะ อันเน่เน่นี่เน่ ระเบิด
ระเบิดระเบิด
ออกมาสิวะ นั่น
ไม่เหลือเลย
นั่นแหละ <laughs>
ห้าสองอย่าไป ห้าสาม
อย่าพึ่งสิครับอย่าพึ่งสิครับ หายหัวไปไหนกันหมด ตายทันทีทันใดที่เห็นหน้ามันนะฮะเออ การแข่งเหลือสองนาทีตอนนี้อามากี่นาทีก็ยังไม่รู้ เฮ้ยยูอาสมาเนกะตะกะตะกะตะ อาสเนมาเนกะจิบะวะ ข้างๆก็มีแน่นอนนั่นไงก็ว่าอีเด้ออีเด้ออีเด้อ นี่แน่เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งทำลุงนะ ลุงยายอาการไม่ค่อยดีนะยายยายอาการไม่ค่อยดีนะยายอาการไม่ค่อยดียาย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 อีดอก อย่านะหลานเอ้ย ยายอาการไม่ค่อยดีนะหลานเอ้ย เรียบร้อย พี่จัดการให้แล้วอ่ะไม่ต้องไปห่วง
ใครยิงวะ
มานี่มาหลานหลานหลานเหรอฮะ
เอาไปตีไหนกันแล้ววะ โอ้โห
ไหนอะหลานอะฮะไหนอะหลานอะ หลานเหรอฮะมานี่มา ไหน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  คิดว่ายิงคนที่เดินอยู่ไม่ได้เหรอ sniper อะ โอเค เฮ้ยอี อีโด แหม โหมาทีไรนี่หลุดปากทุกทีเลยนะ พี่ใช้ระเบิดบ้างก็ดีนะ เฮ้ยระเบิดนั่น นี่ไม่ใช่ระเบิดตัวเองนะมันป่ามาอ่ะข้างๆอีดอกมา เย้
เก้าสามหนึ่ง
อืมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย อ่า พูดยังไงก็ไม่ได้ยินหรอกจะบอกให้
สวัสดีครับ
หยุดบันทึก